วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนตามคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์ถล่มทลายเข้ามานะครับ ไม่ถล่มทลายหรอกก็ประมาณร้อยสองร้อยคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับ IELTS ที่ผมสอนไป ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน IELTS Reading เพิ่มนะครับ ก็มีคนบอกว่าให้สอน IELTS Reading ทุกทุก part เลย ผมก็เลยวันนี้ก็เลยมาลุยกันเลยนะครับ ค่อยๆไปละอ่านถ้าเกิดว่าอยากได้คอนเทนต์ดีๆ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับ บอกมาว่าอยากเรียนอะไรอยากได้อะไร เดี๋ยวเฮียจัดให้ เดี๋ยวเฮียพูฟจัดให้ไปเริ่มมาเลยเมื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา พามๆเสียเวลานะครับ โอเค กดอัดแล้วชิมิ โอเค ดูนะครับ ตอนนี้ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเรื่องของ IELTS Reading part ที่มันเป็นให้เราใส่เอ่อ list of researcher ที่เป็นเป็นชื่อคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อคนหรือว่าจะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ A B C D E F นะครับ ให้เรา match กับ passage ข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม โอเค ดูนะ คราวนี้เทคนิคของการทำ IELTS Reading type นี้เนี่ย ในการยัดชื่อ researcher เข้าไปเนี่ย คืออะไรดูนะครับหนึ่งเลย ขั้นแรก step ที่หนึ่งขอเขียนตรงนี้เลยแล้วกัน step หนึ่งนี่คือเดี๋ยวผมพูด general ก่อนแล้วเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ step หนึ่งคืออะไร step หนึ่งก็คือ เราต้องรู้ก่อนเลยว่าไอ้ passage ทั้งหมดเนี่ย มันจะเรียงตาม researcher มันจะไม่ได้เรียงตามข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ปกติข้อ reading เนี่ยมันจะเรียงไปถูกไหมเอ่อข้อที่ หนึ่ง สอง สาม ข้อที่ หนึ่ง เนี่ย passage สิ่งที่อยู่ใน passage มันก็จะมาก่อนข้อที่ สาม แสดงว่าข้อที่ หนึ่ง อาจจะอยู่แถวนี้คำตอบจากข้อที่ สามจะอยู่ข้างหลัง ข้อที่ สี่ อยู่ข้างหลังถูกไหมแต่เนี้ยมันไม่ได้เรียงตาม มันไม่เรียง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ถ้ามันจะให้เราใส่ชื่อ researcher นะ ให้เราใส่ชื่อคนอ่ะ มันจะเรียงตามชื่อคนอย่างนี้ แสดงว่าชื่อคนคนแรกอ่ะ มาก่อน มาใน passage ก่อนชื่อคนคนที่สองเสร็จแล้วก็ชื่อคนคนที่สามค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆเนาะ แล้วอันเนี้ยมันจะเหมือนแบบ stand alone task นิดนึง คือมันจะไม่เกี่ยวกับแบบข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงข้อ สามสิบเอ็ด มันจะไม่เกี่ยวกับข้อ สามสิบสองถึง สี่สิบ มันจะไม่ มันจะไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ task ข้างหลังพวกนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อืม โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยคือเราต้อง skim skim step ที่หนึ่งคือ skim จาก researcher A ไปจนถึง F เนาะโอเค แล้ว step ที่สองพอเรา skim เจอชื่อเขาแล้วเนี่ย ให้เราอ่านประโยคที่มีชื่อเขา Read sentence sentence that has the name โอเค อ่านประโยคที่มีชื่อเขา step ที่ สาม คือ ให้เรามาอ่านคำถามเรียง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด แล้วดูว่าประโยคที่เราอ่านมาใน passage เนี่ย มันตรงไหมกับสักข้อหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ดูไหมว่ามันตรงกับอันไหน ถ้าตรงเราก็ใส่ letter เข้าไป โอเคเนาะ check with question โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยละกัน อ่ะ ก่อนอื่นเลย ดูนะครับ ดูนะครับ เราเริ่มจากข้อ A ก่อน Pfeffer ใครวะ กูไม่รู้ แต่ว่านั่นแหละ Pfeffer เราเริ่มจากชื่อ researcher นะ อ่ะ มาดูที่ passage เรา skim หาคำว่า Pfeffer Pfeffer ไปทุกคน ทุกคนดูนะครับ skim ไปพร้อมๆกันเลย Pfeffer Pfeffer เริ่มจาก skim คืออะไร skim คือ อ่านคร่าวๆ แบบเอาตากวาด passage ไปเลยกวาดกวาดกวาดแล้วสแกนคำว่า Pfeffer Pfeffer โอเคอ๋อก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักผมนะครับ ผมไม่ได้สอนให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ เก่งอังกฤษนะครับ ผมสอนให้ทุกคนสอบได้คะแนน IELTS ผ่าน เราไม่ต้องไปสอบใหม่หลายรอบนะ เพราะกูสอบมา สิบสี่ ที Pfeffer นะครับนะ skim มาได้ฮึบตึ๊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 บอ่ะ หลายคนอาจจะบอกว่า แล้ว skim แล้วกูจะรู้ได้ไงว่า พอเจอหนึ่งอันแล้วมันจะไม่มีอันที่สองมันจะไม่มีอันที่สามวิธีดูนะครับง่ายๆเลยคือ เวลาเรา skim เราเจอคำว่า Pfeffer ปุ๊บสแกนต่อไปต่อ สแกนต่อไปต่อ จนกระทั่งมันจะเจอชื่อคนอีกคนหนึ่งอ่าลูคัสเห็นไหมแสดงว่าเรารู้ทันทีเลยว่าไอ้ Pfeffer part ของ Pfeffer มันอยู่แค่ก่อนถึงลูคัสเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้อง skim หมดแล้ว เราไม่ต้องไปจัดเราไม่ต้องไปหา Pfeffer ต่อแล้วโอเคเนาะสแกนจนถึงคำจนถึง researcher คนถัดไปโอเคเนาะอ่ะคราวนี้พอเราเจอคำว่า Pfeffer เสร็จปุ๊บทำยังไง step ที่ สอง ให้เราอ่านประโยคของไอ้ Pfeffer อันนี้มา Pfeffer emphasized that in order to succeed in a global business environment, organization must make investment in human resource management to allow them to acquire employee who possess better skill and capability than their competitor. อ่ะเราแค่อ่านประโยคนี้ที่มีคำว่า Pfeffer เสร็จแล้วทุกคนครับ ตอนนี้สำคัญมากนะครับ เวลาอ่านเสร็จปุ๊บให้เราจับใจความมาหนึ่งอัน ว่าประโยคเนี่ยมันพูดถึงอะไร ถ้าเกิดใครไม่เก่งอังกฤษมากๆ โง่สุดๆ ให้เราเปลี่ยนประโยคนี้เป็นไทยในสมองเราว่าความหมายของมันเนี่ยคืออะไรโอเคเนาะเอาแค่ main idea พอ เราแค่เอา main idea แบบไม่ต้องไปสนใจเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะแปลให้ดูแล้วกันนะครับ ผมโง่อังกฤษมากผมบอกก่อนไปเลย Pfeffer emphasized that in order to succeed in a global business environment ก็คือเพื่อที่จะสำเร็จในธุรกิจนะครับ เพื่อจะสำเร็จธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่า organization must make investment in human resource คือเขาจะต้องลงทุนในกับพวก เอช อาร์ เนาะเพื่อที่จะ to allow them to acquire employee to possess better skill and capability than their competitor คือเพื่อที่จะหา employee ที่มี skill ดีกว่าคู่แข่งครับ ก็คือ basically เขาต้องลงทุนใน เอช อาร์ เพื่อที่จะหาคนที่เก่งๆ มาทำงานให้ว่างั้นเถอะเนาะอืม Pfeffer บอกว่า เอช อาร์ สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่หาคนเก่งๆ มาทำงานให้เราโอเคนะครับอ่ะเรากลับมาดูไอ้คำถาม ยี่สิบเจ็ด อ่ะ step สามแล้วนะครับ เช็คว่ามันตรงกับข้อไหนหรือเปล่า ยี่สิบเจ็ด Hotel manager need to know what would encourage good staff to remain เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะครับ Hotel manager need to know Hotel manager need to know what would encourage good staff to remain เพื่อทำให้ staff อยู่ต่อ มันก็ไม่เกี่ยวนะครับ Action of manager may make staff feel they should not move to different employer. Actions of manager may make staff feel they should not move to เราเขาไม่ได้พูดถึงเรื่อง move เลยนะเนาะเขาพูดถึงเรื่อง เอช อาร์ ที่ดีมี เอช อาร์ ที่ดีเนาะไม่เกี่ยวกับ move employer move อะไร employ employee move โอเค ยี่สิบเก้า Little is done in the hospitality industry to help worker improve their skill ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเขาบอกว่า hospitality industry เกี่ยวกับโรงแรมการโรงแรม hospitality แปลว่าการโรงแรม เอ่อ มัน little thing is done คือแปลว่าไม่ได้ทำมันไม่มีอะไรแบบพัฒนาเกี่ยวเกี่ยวกับการโรงแรมเลย เพื่อที่จะช่วยให้พนักงานเนี่ย มี skill ที่ดีขึ้น ไม่ได้มันไม่เกี่ยวอะไรกับ Pfeffer เลยนะครับ Staff are less likely ข้อ สามสิบ Staff are less likely to change jobs if cooperation is encouraged. ไม่เกี่ยวอะไรกับ less likely to change job เลยนะครับ มีโอกาส change job น้อยลง เขาไม่พูดถึงเรื่อง change job เลยสามสิบเอ็ด Dissatisfaction will pay with pay is not the only reason why hospitality worker change job โอเคยิ่งไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่า ความไม่พึงพอใจเนี่ย กับรายได้ของ คือเหตุผลที่ไอพนักงานเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนงานนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเลย เพราะฉะนั้นข้อ A มีไหมครับ ในนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ถึกๆ เราไม่ใส่อะไรเลย มันไม่ตรงกับข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด เลย โอเค อ่ะ ย้ำนะครับ เราต้องไปกันทีละอัน ใจเย็นๆ เนาะอ่ะมาอันที่สองมา ลูคัส กลับมาที่step หนึ่งใหม่ skim skim ข้อ B ลูคัสอยู่ไหน ลูคัสกูอยู่ไหน ลูคัสอยู่นี่เนาะ ลูคัสอยู่นี่เดี๋ยว skim ไปด้วยกันนะครับ สแกนไปด้วยกัน ลูคัส ลูคัสเนาะ หาไปเรื่อยจนกระทั่งเจอคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ลูคัส มาครูกรัส โอเค เราเจอละ เพราะฉะนั้นเราจบแค่ตรงนี้ อ่ะ อ่านประโยคที่มีคำว่าลูคัสแล้วจับใจความ step ที่สอง อ่านประโยคที่มีคำว่าลูคัสแล้วจับใจความ Despite the recognition of the importance of employee development, hospitality industry การโรงแรม has historically been dominated by underdeveloped H R practice เขาบอกว่าการโรงแรมเนี่ย มี เอช อาร์ ที่แย่มาก เอช อาร์ แย่ อ่ะ เออ พี่จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามัน ถ้าเราโง่อังกฤษมากๆ เราก็short note ไปด้วยก็ได้นะว่า เอช อาร์ แย่ เอช อาร์ อะไร อ่ะ อ่านประโยคที่สองว่า Lucas also point out that substance of H R M practice not does not appear to be designed to foster constructive relation with employee or represent managerial approach of enable อะไรวะเนี่ยยาวไปหมดหลายคนตรงนี้อาจจะงงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวเฮียมีวิธี โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆกับเฮียนะครับ อ่ะ ถ้าเรางง อ่านประโยคยาวเรางงให้แบ่งประโยคเป็นประโยคสั้นๆ Lucas also point out that the substance of H R M practice does not appear to be designed to foster constru- constructive relation with employee อ่ะ แปลว่าอะไร คือ เอช อาร์ practice เนี่ย ไม่ได้ช่วย does not appear to ไม่ได้ช่วยให้ foster ก็คือ help เนาะ foster แปลว่า help ช่วย ไม่ได้ช่วยให้ constructive relationship with employee ไม่ได้ช่วยให้มี relationship ที่ดีกับ employee เนาะทีละประโยค เอช อาร์ ไม่ได้ช่วยให้มี relationship แปลว่าความสัมพันธ์ ที่ดีกับ employee เอช อาร์ ไม่ได้ช่วยให้มี relationship ที่ดีกับ employee โอเคเนาะ อ่ะ Or to represent managerial approach that enable developing and draw out full potential of people even though employee may be broadly satisfied with many aspects of their work ก็คือ basically มันไม่ได้ช่วย มันไม่ได้ช่วยให้ employee มันดีขึ้นเก่งขึ้นอะไรเลยเนาะ เออ point ข้างหลังประโยคต่อมา basically ก็คือช่วยแบบเป็นแค่ supporting sentence ให้กับประโยคแรกเฉยๆว่า เอช อาร์ ไม่ได้ช่วยให้ relationship กับ employee มันดีขึ้น ไม่ได้ช่วยให้ employee มันเก่งขึ้นอะไรเลย อืม เพราะฉะนั้นเรามาสแกนคำถามอีกทีหนึ่ง Hotel manager need to know what would encourage good staff to remain ไม่เกี่ยวเลย ถูกไหมเพราะมันพูดเรื่องของแบบ เอช อาร์ เอ็ม practice เอช อาร์ เอ็ม practice ก็คือไอตัวเอ่อ hospitality industry ที่แบบ hospitality industry ที่เอ่อ hospitality practice นะครับ โอเค อันที่สอง ยี่สิบแปด The action of manager may make staff feel they shouldn't move to different employer ก็ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้มันคือแบบ staff move to different employer ไม่เกี่ยวเลยนะครับ อันนี้มันบอกว่ามันไม่ได้ช่วย practice มันไม่ได้ช่วยให้ employee มันเก่งขึ้น ไม่ช่วยให้ employee มันมี relationship ที่ดีขึ้น ยี่สิบเก้า Little thing is done in hospitality industry to help worker improve their skill นี่ไง ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องเลย เพราะว่า hospital industry ไม่ได้ช่วยให้ worker เก่งขึ้นเลย ต้องตอบข้อ B โอเคไหมแล้วถัดมา staff are less likely to change job if cooperation is encouraged ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยน job เลย dissatisfaction อ่ะ staff ไม่ได้แบบ dissatisfy ไม่ได้พูดเรื่องนั้นเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้อีกอีกสักสองอันละกันเพื่อความชัวร์ว่าทุกคนเข้าใจนะครับ C Maracas Maracas มา เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้มันจะยากนิดนึงมันจะงงๆ แต่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆทุกคน เดี๋ยวมันได้แน่นอน ลองทำไปสักสองสองอันมันก็โอเคแล้วอ่ะมาราคัสมาดู skim ต่อจากไอ้ลูคัสได้เลยนะ สแกนต่อจากลูคัสคำว่ามาราคัสซึ่งมันก็ make sense อยู่แล้ว มันเป็นตัวใหญ่ มันเป็นแบบ upper case มาราคัสเห็นปะอ่ะ แล้วเห็นไหมว่ามาราคัสเสร็จปุ๊บถัดมามันขึ้น เอ็น จี มันเป็นชื่อคนอีกคนหนึ่งละ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจต่อละ เราสนใจเฉพาะไอ้มาราคัส อ่านประโยคของไอ้มาราคัสซะ ก็คือ among the many cited reasons are low compensation ก็คือ มีเหตุผลหลาย ๆ อย่าง แต่อย่างหนึ่งอ่ะก็คือ low compensation ก็คือเงินน้อย ไม่มีใครชอบเงินน้อยทั้งนั้นแหละ ทุกคนชอบเงินเยอะเนาะก็คือเหตุผลที่พวกมึงสอบ IELTS กันตอนนี้ใช่ไหม Inadequate benefit, poor working condition and compromise employee morale อ่ะก็ว่ากันไป ก็คือ basically เหตุผลก็คือที่ employee เปลี่ยนงานหรือมีปัญหาเนี่ยก็คือเงินน้อย มัน benefit มันน้อย poor working condition อ๋อความจริงไอ้ Maracas ไม่ต้องบอกก็ได้ กูบอกก็ได้ ใครๆ มัน common sense อะอ่ะ ไม่เป็นไร มา มาดู ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สอนไปบ่นไปนะครับ ยี่สิบเจ็ด Hotel manager need to know what would encourage good staff to remain ถูกไหม Hotel manager need to know Hotel manager มันไม่เกี่ยวกับ Hotel manager ไม่ได้พูดเรื่อง Hotel manager เลย ไม่เกี่ยว ยี่สิบแปด Action of manager may make staff feel Action of manager may make staff feel they should not move to different employer ไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนงานเลยเนาะ เพราะเขาบอกว่า เอ่อมันที่เขาบอก sentence เมื่อกี้ที่ Maracas บอกก็คือ problem ปัญหามันขึ้นอยู่กับ low pay เนาะจ่ายเงินไม่ดี แล้วก็ poor benefit staff B ข้อ ยี่สิบเก้า B ไปแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ ข้อ สามสิบ staff are less likely to change job if corporate มันไม่เกี่ยวกับการ change job ไม่ต้องไปสนใจ Dissatisfaction this ข้อ สามสิบเอ็ด Dissatisfaction with pay is not the only reason why hospitality worker change job จริงไหม ถูกต้องเลย อันนี้เลยข้อ C ถูกต้องเพราะว่ามันพูดเรื่องของกับ problem เนี่ย problem ที่เกิดจาก staff เนี่ยไม่ใช่เกิดที่เอ่อ low compensation อย่างเดียว ไม่ใช่แบบจ่ายเงินน้อยอย่างเดียว มันเกี่ยวกับเรื่องหลาย ๆ อย่าง พวกแบบ staff benefit a lot of things เนาะซึ่งเขา list มาเมื่อกี้ที่เราอ่านเลยเนี่ย poor working condition ตรงนี้ and compromised employee moral attitude ว่าไป โอเคเนาะอ่ะทำต่อ เดี๋ยวมันจะยิ่งง่ายขึ้นง่ายขึ้นเพราะอะไร เพราะตัว choice เนี่ยเราที่เราต้องอ่านเนี่ยมันน้อยลง ถัดมาข้อ D ไป N G and Sorensen Sorensen N G เนี่ยเนี่ย <laughs> N G and Sorensen มา N G N G นี่เลยจัดไป มีอะไรอีกไหมสแกนไป สแกนไป มี N G อีกไหมมี N G อีกไหม N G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  มิเคล อันนี้มิเคล อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอีเคลเราไม่รู้จักแต่มันเป็นชื่อคนอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรามาอ่านแค่ N G กับ Sorensen ก่อน อ่ะ ลุย เขาบอกว่า demonstrated that when manager provide recognition to employee อ่ะแปลว่าอะไร when manager provide recognition to employee ตอนที่ manager เนี่ย เห็นค่าของ employee ว่างั้นเถอะแบบเหมือนจำชื่อ employee ได้ recognition คือแบบจำได้ employer manager เออ เห็นค่าให้ความสำคัญแล้วกันอย่าเรียกว่าเห็นค่าให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญ to employees motivate employee to work together ก็คือทำให้ลูกน้องเนี่ยทำงานด้วยกันได้ and remove obstacle preventing effective performance ก็คือสิ่งทำให้ employee มันทำงานง่ายอ่ะเออเอาปัญหาของ employee ออกไป employee เนี่ยจะ feel more obligated to stay with the company ก็คือเขาก็จะอยู่กับ company นั้นนานขึ้น ก็คือถ้าถ้า manager เนี่ยให้ความสำคัญกับลูกน้อง ช่วยลูกน้องทำงานอะไรอย่างนี้ ลูกน้องก็จะอยู่กับบริษัทงานนานขึ้นว่างั้นเถอะ โอเค นี่คือที่ Ng กับ Sorensen บอกนะครับ เราก็กลับมาดูกันนะครับ อ่ะ ไป ข้อแรก ยี่สิบเจ็ด Hotel manager need to know what would encourage good staff to remain. Hotel manager need to know จริงไหม เขาไม่ได้บอกไม่ได้มีคำไหนบอกเลยนะว่า Hotel manager ต้องรู้ไอ้ Ng กับ Sorensen ไม่ได้บอกว่า manager ควรจะรู้อะไร มันไม่ได้บอกแค่บอกว่าถ้าเกิด manager ให้ความสำคัญกับลูกน้อง ลูกน้องจะอยู่กับเรานานขึ้น โอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูข้อ ยี่สิบแปด Action of manager may make staff feel they should not move to different employer ถูกต้องเลย ถูกไหมเพราะว่า action ที่ manager มี จะเป็นตัวบอกว่า employee จะ move ออกหรือไม่ move เพราะฉะนั้นเราต้องตอบข้อ D นะครับ ยี่สิบแปด ถัดมาเราข้ามมา สามสิบ เลย Staff are less likely to change job if cooperate is encouraged ถูกต้อง cooperation แปลว่าการทำงานร่วมกัน work together เมื่อกี้นี่ถูกต้องเลยคือเราบอกว่า employee motivate employee to work together นี่เลย อืมเพราะฉะนั้นถ้า manager เนี่ย encourage ส่งเสริมให้ employee เนี่ยทำงานร่วมกัน employee จะเปลี่ยนงานน้อย จะไม่ค่อยเปลี่ยนงานนะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อ D อีกอันหนึ่ง โอเค สุดท้ายแล้วข้อ ยี่สิบเจ็ด เราสแกนต่อ for Enzigo Enz and Zigo อ่ะ N and Z การสแกนความจริงมันง่ายมากเลยนะ มีไหมมีไหมมีไหม เราสแกนได้หลังจากไอ้ไมเคิลเลยไม่มี N ซิกาเราสแกน E ตัวใหญ่ E แล้วก็ S N ซิกา N ซิกา N ซิกานี่ผมสแกนเจอแล้ว N ซิกาเพราะฉะนั้นอ่านคำว่า N ซิกา sentence ที่มี N ซิกา This requires understanding of what motivate employee at different level of management and different state of their career. โอเค This คืออะไรเราไม่รู้เราอ่านย้อนไปนิดนึง It is therefore essential for hotel manager to develop H R M practice that enable them to inspire and retain competent employee. อ่ะ แปลว่าอะไร แปลว่ามันสำคัญ it is it is essential แปลว่ามันสำคัญ ที่ hotel manager ที่ตัว manager เนี่ย มันจะมี action ที่ enable employee ที่จะช่วย employee เนี่ย get motivate แล้วก็แบบอยากทำงาน อืม มากขึ้น retain competent แปลว่าแบบทำให้ employee ความเก่ง employee ยังอยู่ retain แปลว่ายังแบบยังคงอยู่ competent แปลว่าความเก่งเนาะก็คือ basically sentence นี้มันแปลว่า hotel manager ควรมี skill ที่ทำให้ employee อ่ะมันได้เฉิดฉายว่างั้นเถอะอืม This skill อันเนี้ย require understanding of what motivate employee at different level of management ก็คือ ไอ H R ต้องรู้ว่าอะไรที่จะทำให้ employee เนี่ย motivate มีแรงบันดาลใจในการทำงานนะครับ โอเค เพราะนั้นเรากลับมาดูทุบเลย ข้อ ยี่สิบเจ็ด เขาบอกว่า hotel manager need to know what would encourage good staff to remain ถูกต้องเลย คืออะไรที่ทำให้ employee motivate กับงาน เพราะฉะนั้นเราต้องตอบข้อ E นั่นเอง โอเคเนาะ เรียบร้อยแล้ว ความจริงข้อ F เราจะเข้าไปสแกนนิดหน่อยๆก็ได้ เพื่อความชัวร์ว่ามันมันถูกต้องนะที่เราทำ Deary นี่ Deary has recommended several action to adopt at the organizational level to retain good staff as well as balance working family life คือเขาบอกว่าไอ Deary เนี่ยมัน มันแนะนำหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ action ที่จะสามารถช่วยทำให้เอ่อ employee ดีๆอ่ะไม่ออกจากบริษัทอืมซึ่งมันก็ไม่ได้บอกว่ามันอะไร specifically เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ถูกแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีนะครับทุกคนคือหนึ่ง step แรก ให้เราอิงกับ list of เอ่อ list of ชื่อคนเนาะชื่อคนที่หนึ่งจะมาก่อนชื่อคนสุดท้ายตลอด มันจะเรียงชื่อคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก A B C D โอเคเนาะแล้ว step ทุกทุกครั้ง step ไปกันทีละชื่อ ชื่อแรกปึ๊บ step หนึ่งหาชื่อนี้ก่อนใน passage หาได้ปุ๊บ อ่าน sentence ที่มีชื่อนี้ จับใจความ พอจับใจความเสร็จปุ๊บ ให้กลับมาอ่านเรียงเลยตั้งแต่ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึงข้อ สามสิบเอ็ด เรียงไปว่าใจความที่เราได้มามันตรงกับข้อไหน ถ้าตรงก็ใส่เข้าไป ถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้องใส่ แค่นั้นเอง โอเคเนาะ โอเค แล้วนี่แหละครับคือ IELTS ความรู้ดีๆ free of charge นะครับ จาก Mister Phoops อย่าลืมนะครับ ช่วยกันหน่อย คอมเมนต์มาถ้าเกิดว่าดี ถ้าเกิดว่ามันไม่ดี ด่าได้ ก็คอมเมนต์มาด่าได้นะ ผมก็จะได้เรียนรู้ว่าปรับปรุงตัวได้พัฒนากันไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ring the bell ให้ช่อง Mister Phoops นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กันด้วย กูจะได้มีแรงกำลังใจ นั่นแหละ โอเค เจอกันคลิปหน้า see you ไปละ Mister Phoops ไปละเด้อ bye bye.